สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาทำวิดีโอของวิชา service ธุรกิจบริการ วันนี้เรามาอยู่กันที่ธุรกิจบริการประเภทของ
ร้านอาหารกับศูนย์กีฬาครับ
หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นธุรกิจบริการแบบไหน
เดี๋ยวครับชื่อร้านชื่ออะไรครับ
รวยลิน
NT Sport Club
ครับร้านอาหารครับรวยลินบาร์ครับ
มีส่วนของร้านอาหารครับรวยลิน
ใช่
รวยลินบาร์
รวยลินบาร์
ส่วน
ผม
สนามกีฬาก็ NT Sport Club
มีสนามฟุตซอลให้เล่นนะครับผมมีสนามยุทธกีฬา สนามยุทธกีฬา
กีฬาครับ
บีบีกันครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา
ใช้บริการ
ใช้บริการบีบีกันกัน
ว่า
ครับผม
ในราคาหรือว่าในความสนุกมากแค่ไหน
เดี๋ยวจะมาดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เป็นยังไงนะครับผม
ไปตามไปเลยครับ
นี่เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คนนี้นี่เป็นเจ้าของทั้งหมดในส่วนของโซนตรงนี้นะครับ พี่ครับ ตอนนี้ผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับราคาการใช้บริการในแต่ละอย่างครับว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่ประมาณไหน
ตอนนี้เรามีสนามบีบีกันและสนามฟุตซอลควบคู่ไปนะครับ อัตราค่าบริการสนามบีบีกันค่าสนาม 100 บาทสำหรับคนที่มีปืนมาเอง
ครับผม
แต่ถ้าคนที่มีอุปกรณ์มาเลยก็จะมีค่าจะเสียค่าเช่าปืนกับค่าสนามเนี่ย300 บาท
ครับผม
ก็คือจะมีอุปกรณ์ครบชุด มีเสื้อ มีเวส แล้วก็มีแว่นตาให้อุปกรณ์ป้องกันให้เตรียมกันมาเองก็คือเตรียมเก็บรองเท้าผ้าใบมาเท่านั้น แล้วก็ส่วนสนามฟุตซอลเนี่ยถ้าเราเล่นกันกลางวันเนี่ย มันก็จะอยู่ 350 แล้วก็กลางคืนถ้าเปิดไฟเนี่ยตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ 450 ต่อชั่วโมง
ตก 450 ต่อชั่วโมง
ก็คือเปิดไฟเมื่อไหร่พวกเราก็ 450 ทันทีเลยเริ่มสตาร์ทก็พูดง่ายๆว่าเป็นสนามฟุตซอลที่ถูกที่สุดในประเทศไทยเลยเอาว่างั้นเลย
ครับผม
กล้าการันตี
นี่ครับด้านหลังนี่เป็นปืนที่ให้เช่าแล้วก็ตรงนี้เป็นพวกด้านอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนเสื้อที่ให้เช่าอยู่ด้านหลังครับ
มันหอมเลยครับกลิ่นยังเพิ่งซักเลยครับผม
แป๊บยังติดอยู่ครับแป๊บ
ครับขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปแต่งตัวกันเลยครับ
เคยเล่นแล้วก็ฟังซ้ำเลยนะครับ กีฬาตัวนี้เป็นกีฬาสปิริตนะครับ ไม่ว่ายิงทุกส่วนของร่างกาย หัวแขนขา ขอให้ออกแล้วก็ยกมือขึ้น บอกว่าโดนแล้วเพื่อหนึ่งคือกันเพื่อนยิงซ้ำนะฮะ เพื่อนจะได้ไม่ต้องยิงซ้ำหรือเราจะได้ไม่เจ็บ แต่ถ้าเราบางทีเราบอกเราโดนแล้วเราเดินออกมาแล้วเพื่อนยิงซ้ำเพราะ บางทีเราไม่ยกมือ หรือเราไม่ตะโกนบอก พยายามใช้เสียงนิดนึงเพราะมันกลางคืนนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นปืนชนิดพวกเกี่ยวกับตระกูล M4 นี่คือ magazine เวลาใช้นะครับ ก็คือให้ใส่เข้าไป ปกติเลยนะครับ ใส่เข้าไปคิดว่าดึงไม่หลุด ตัวนี้ก็คือปุ่มปลดแม็กนะครับ ปุ่มปลดแม็กนี่ใช้เวลาต่อเมื่อเราเลิกเล่นปืน เราดึงแม็กออก ไม่ต้องไปห่วงลูกนะครับ ช่างมัน ดึงแม็กออกปุ๊บยิงเคลียร์ หนึ่งที เพื่อเวลาเรามาในสนามแล้วบางทีเพื่อนหยิบปืนเล่นคิดว่าเราถอดแม็กแล้วไม่มีลูก บางทียิงใส่กันแต่ลูกมีคาได้นะครับ แล้วก็ เวลาเล่นใส่เข้าไปแล้ว ให้โหลดลูกกอลูกไปด้านหน้า เพื่อโหลดลูกเข้ารังเพลิง แต่อย่าโหลดให้ตึงมาก เอาแค่พอดีคิดว่ามันย้อนกลับได้อะไรประมาณนั้น แล้วก็ เขายิงออก ถ้ายิงไม่ออกก็ ลองดู เอากลับมาเข้ามาสนามอะไรเท่านั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมาก กติกาเหมือนเดิมห้ามยิงลอดรูหรือห้ามยิงลอดรูไป แล้วก็ยิงลอดรูเขาอย่ายิงใส่รูเขาแล้วก็อย่าให้ เขาไม่ออกนะครับ แต่เขาเจ็บประมาณนั้น โดนทุกส่วนร่างกายออกหน้ากาก safety อย่างดี ห้ามถอดจะถอดอะไรแล้วแต่เสื้อผ้าพี่ไม่ว่าแต่หน้ากากอย่างเดียวคือห้ามถอดเข้าสนามก่อนถึงจะถอดได้เท่านั้นนะครับ ห้ามถอดเลยเป็นเด็ดขาด เพราะบางทีเราคิดว่าเราอยู่กับกำแพงจะถึงประตูแล้วเพื่อนเขายิงเข้ามาเนี่ยเด้งกำแพงเข้าดวงตาได้ ดวงตาอย่างอื่นรับตาขาดได้ที่โดนนะครับ มันไม่เป็นไรแต่ถ้าเข้าตามันบอดเพราะนี่ก็คือแผลเป็นของบีบีกันเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ก็โอเค ไม่ครับ จะยิงกันใกล้ๆ ไม่ใช่มาจ่อกันอย่างเงี้ยทะลุครับ อันนี้มันระยะ5 เมตร เอาง่ายๆว่าประมาณสัก2-3 เมตรมันไม่เป็นไรครับเท่านั้นเอง ปืนสนามมันเป็นปืน safety อยู่แล้วก็คือพูดง่ายๆไม่เกิน 400 ความแรง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะป้องกันได้ safety ได้ โอเคนะครับ ทุกคนก็เลือกแม็ก เรามีให้คนประมาณ 300 นัดนะครับ1แม็กนะครับสำหรับถ้าเล่นปืนลูกหมดแล้ว ถุงต่อไปถุงละ250นะครับสำหรับ20นะครับ ลูกจะเป็นสีขาวแม็กแถมตัวนี้เป็นแม็กไอ้ลูกสีเขียวนะครับ อาจจะยิงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่พยายามฟังเสียงของปืนว่าเสียงมันจะแบบ แน่นกับไม่แน่น เลือกแม็กเอาเลยนะครับ
ได้อันนี้เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันครับ
หลังจากที่เราเล่นกันมา 4 เกมติดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องของความปลอดภัยกับอุปกรณ์สนามที่ทาง สนามมีไว้บริการพวกเราว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเริ่มกันก่อนเลย
อย่างแรกเลยครับหน้ากากครับผม มีการชำรุดนะครับ
อย่างที่สองนะครับปืนดูนะครับสภาพค่อนข้างจะเก่านิดเดียวครับไก่เก่าสักหน่อยนึงโอเคครับ
แต่ว่าหน้ากากถึงแม้ว่าจะพังนะครับผมแต่ว่ายัง safe ได้ดีครับยังรักษาความปลอดภัยได้ดี นะครับ
แล้วก็ตอนเข้าเนี่ยครับ
หน้ากากมีหลายแบบครับ
ตอนเข้านะครับกรรมการสนามเขาจะบอกว่าให้ใส่ตลอดต้องออกมาความปลอดภัยได้เท่านั้นครับเป็นคำนึงถึงความปลอดภัยของบริการที่นี่ครับผม
และอย่างต่อไปครับอย่างต่อไปเป็นเสื้อครับ มันเป็นเสื้อเกราะกันกระสุนครับกันได้แต่ลูกกระสุนบีบีกันนะครับกันกระสุนจริงไม่ได้ครับ
มีบริการขายน้ำครับผม หลังจากเล่นเสร็จก็หายน้ำแดกแม่งเลยครับ
ก็เมื่อกี้ผมโดนยิงเข้าหน้ากากนี่จังๆเลยปั้งปั้งปั้งแต่ว่าปลอดภัยหน้าตายังปลอดภัยอยู่แต่ก็มีเพื่อนบางคนที่เป็นแผลที่
หลังจากเล่นมา4 ตา
ก็คือเขาไม่ใส่ชุดหรือเปล่าใส่ชุดหรือเปล่า
ใส่ชุดครับใส่ชุด
ใส่ชุดครับผม
ใส่ชุดแต่ว่า
แต่โดนพวกตัวเองยิงครับโดนพวกตัวเองยิงครับ
นี่ครับคือสายดิบครับเป็นเปลือยครับผม ก็มีแผลบ้างครับเป็นสไตล์ครับผมเน้นสดิบครับ
เอานะครับนี่ก็เป็นเวลา
คืนครึ่ง
เที่ยงคืน35 38 นาทีนะครับ
เกือบตีหนึ่งเกือบตีหนึ่ง
เกือบตีหนึ่งแล้วเราเล่นกันมาเป็นเวลา3 ชั่วโมงเต็มนะครับ
บอกว่าสำหรับธุรกิจบริการตรงนี้นี่บอกว่าประทับใจมาก
ใช่เพราะว่ามันเป็นธุรกิจบริการที่เป็นกีฬา
กีฬา
ยุทธวิธีครับผม
ใช่ครับได้ใช้ทั้งไหวพริบ แล้วก็ความสามัคคี หลายๆอย่าง
ข้อดีของธุรกิจนี้คือได้ออกกำลังกาย แล้วก็ฝึกสมองความสามัคคีด้วย
ความสามัคคี
แต่ข้อเสียก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีได้เรื่องของความปลอดภัยมี
การให้บริการนะครับผมการให้บริการ ถือว่าทำได้เป็นอย่างดีมีการ safety คนนะครับผมมีการอธิบายกฎระเบียบ ได้เป็นอย่างดี นะฮะ
ครับทุกคนประทับใจครับ
ก็เราก็
ค่าบริการก็ถือว่าคุ้มในความสนุก
ไม่แพง
ไม่แพง
การเดินด้วยวันนี้
การเดินทางก็ดีครับผมสถานที่เงียบสงบเป็น ส่วนตัวถือว่าเป็นส่วนตัว
ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็คงขอลาไปเพียงแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปบุกกันต่ออีกสักเกมก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกลับมาเจอกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ